สามช่าค่ะ
โอ
โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยใส่โจ๊กใส่โจ๊กนี่ต้องเรียงร้อยมาแล้ว
้ใส่โจ๊ะใส่โจ๊ะ เออ
คนอื่นเอาเพลงแนวนี้ใส่มาเลยนะ
ครับผมคนอื่นไม่ต้องนั่งเรียบร้อยขนาดนั้นไม่ใช่การประกวดร้องเพลงนั่งชมกันนิ่งมากขึ้นมาเต้นกันได้ขึ้นมารำกันได้นะครับผม
ฮะ ไม่ทุกคนนึกว่าเลยเป็น commentator ตอนเนี้ย
เมื่อกี้เห็นคุณแม่ธรรมดาที่ไหน
ฮะ
ดีเลยดีโหคุณแม่ก็สุดเลยคุณแม่ก็เต้นสุดนะ
ใช่ใช่คุณแม่เด้งเด้ง เม่งเค้นออกมาเค้นออกมา
ทั้งร้องทั้งเต้นเลยนะวันนี้
เออวันนี้มีแม่หนิงเป็น
โอเค
เต้นด้วยได้ไหมคะ
ได้โอ้โหสบายมาก
โอ้ย
ได้เลยรอชวนอย่างเดียวนี่แหละตอนนี้
เออ
ก็นั่งเขินอยู่ข้างล่าง
แล้วมีหน้านั่งอยู่ตรงนี้เออ
เออ ได้เลย
เป็น commentator นะแม่หนิงนะ
ครับ
เออ commentator เต้นก็ไม่ว่ากัน
แม่หนิงเต้นด้วยนะคะ
อ่ะ
พิธีกร
ทั้งแม่ทั้งลูกตามสบาย
ต้องเต้นข้างหน้าไหมพิธีกร
เต้นข้างหน้าด้วยกัน
เราก็อยู่ตรงนี้แหละพี่เอ้ยอ่ะ
เอางั้นบทนี้แล้วล่ะอ่ะเพลงมา
โอ้โห
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกก็มีเรียนหมอแล้วลูกก็น้องก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานก็คุณหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น ผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดี โหเพลงดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดี
เสียงมา
โหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โห
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นึกว่างานบวชครับผมตอนนี้
เอ้ยอยู่กันกลางแม่น้ำ จะ
บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน
ดีมากครับผม
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่
ลืมไม่ลืมไม่
วันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทันที โหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดี โหกันให้แรงๆฉลอง แล้วค่อยมาโหอีกที โห งอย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 งอ
โอ้ยเงยจนคอจะเคล็ดแล้วครับผม
ย
ไอ้เป็นสายห่อสายห่อ
เฮ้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 
มา โอ้ยไม่ธรรมดา
แม่ตอนนี้ผ่านวัดแล้วด้วย
ครับผม
เราเต้นไม่ได้เกรงใจอะไรเลยครับผม
วัดยังงง
บ้านน้องโชคดีเพราะว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่เลยจ้ะ
หมู่บ้านติดกันนะชวนร่วมบ้านกันแต่จะเอาหรือไม่
โอ้โห
ก็ได้นะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
วันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโห่รับทันที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดี โหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที โห ละเลโหยโหละเลละเลโหยโหละเลอะโหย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 
เฮ้ยยังไม่จบเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เป็นเพลงที่คุ้มเหลือเกิน
ได้เวลาเอาหน้าเข้าโบสถ์
เออชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเลือกเพลงไม่ได้เกรงใจเลย
อันนี้หนึ่งอันนี้เหนื่อย
เออ เออ แต่นี่หนิงนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอา เอาอีก หมายถึงให้เอาหนึ่งเอาอีกใช่ไหม
เอาอีก
ไม่ แล้วเมื่อกี้ หนึ่งโหได้เทพแล้วนะแต่ในเนื้อเพลงอ่ะโหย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  ยิ่งกว่าโน้ตเป็นโนอ่ะเมื่อกี้
เออ สุดยอด
ฟังได้ยังไง
สุดยอดจริงๆอีกสักเพลงไหมครับ
เดี๋ยวนะไอ้เขาบอกว่าได้ขาดด้วย ถามเขาไหม เออเลือกสักเพลงแล้วกันนะกองเชียร์เยอะขนาดนี้
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
อ๋อเพลงของอีกหน่อย
เพลงขอกินน้ำหน่อยได้ไหมคะ อ่า
ครับ อ๋อ
นี่ในส่วนของ
ไม่
stage ของเรานะมาแล้ว
stage นะครับ stage นี่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับของกินน้ำเนี่ย
ใช่ต้องให้นักร้องพักดื่มน้ำสักนิดนึง
กิตติมศักดิ์มาก จริง
ในส่วนของเส้นเสียงนะสำคัญ
ๆนั้น
นะฮะ
ครับผมมี request เพลงไหมฮะ อ๋อคุณแม่นี่ต้องเป็น
มีใคร request เพลงไหมครับผมโอ้โห
แฟนคลับหมายเลขวันหมายเลขหนึ่งแน่ๆ
เออ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับโอ้โหคนขอเข้ามากันเยอะแยะมากมายเราแยกกันไม่ออกเลยว่าจะเอาเพลงอะไรกันดี
เธอต้อง ใช่ครับผม
ขอ อ๋อ
กะละมัง
อะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป
เอ้ย
หรือว่าจะเอาขอใจแลกเบอร์โทร
เอ้
ได้อ่ะเอาสองเพลงต่อๆกันมาเลยมา
ย เออ
เอา
ลายเดียวกันด้วยนะ
อ่ะก็ใส่เป็นครอบครัวไงพ่อแม่ลูก
ไปใส่พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกพ่อแม่
ใช
เลย
ลูกพ่อแม่ลูก่เฮ้ย
ครับ
skill เธอได้ใช้ประโยชน์ทำมาหากินแล้ว เอ้ยมาแล้ว ที่นั่งชมๆอยู่นี่ก็อย่าคิดว่าจะรอดไปนะฮะ และทำมาตรฐานไว้ได้ดีมากจริงๆ
เชื่อ
ใครชอบก็ลุกขึ้นเต้นนะคะ
นาง entertain ได้ด้วยเห็นไหมไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ไม่ธรรมดา
ใครเต้นก็แจก
ใครเต้นก็แจกเหมือนกัน เต้นก็แจกเหมือนกันอ๋อ
โอ้โห เดี๋ยวอ๋อรับเสื้อก่อนแล้วมาเต้นโอ้โห
อ๋อเอาก่อนแล้วค่อยเต้นฉลาดมาก สมุดโน้ตก็มาเหมือนกัน
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกัน
อ่าฮะ
เจ้าสาวคนนั้นน่ะเพื่อนฉันใช่ไหมเอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
คุณแม่ลุกไปเต้นข้างหลังเหรอฮะ
ฉันไม่ได้อิจฉา
เอาไปเต้นในห้องน้ำ
ใครแค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา
ครับ ครับ
เสียงแห่แต่วงเท่งวงกองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได
อ๋อ ออกมาเลยครับทางด้านนี้
้
ตั้มเดินไปหาใครคนนั้นต้องลุกขึ้นมาเต้น
เสียงใครทักว่า
คุณแม่ครับผม
นั่นแฟนเก่าใคร
นี่คุณแม่ชี้แล้วเหรอเนี่ยเราต้องลุกแล้ว
อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
เอาไป
แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา
นี่เอามาเต้นใช่ไหม มา
เชิญกันเลยครับตรงนี้
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมังร้องเพลงดังๆให้กลบ
คุณแม่เชิญได้เลยนะครับผม คุณนุ่มๆเชิญทางด้านหน้า
บ้านใคร
มาทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้าและสบายใจ
เชิญครับคุณแม่ครับ
โอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิ
เชิญ
ก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
อย่างนั้น เอามากันใหญ่แล้วทีนี้มา
ตายแล้ว
ถ้ามีใครมาขอเพลงเพิ่มได้อีกตัวนะ
เออ นี่เรือหรือรูซิตี้ซิกเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ตายแล้วคึกคักเลยเบอร์นั้น เฮ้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  ตรงนี้วิปัสสนาอยู่
เราต้องเต้นโชว์ของกันนิดนึงฮะ เผื่อใครสนใจนะฮะ
เสียงแห่แตรวงมาแท่งกองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเราใคร เอ้ยช่าง
มันเกิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ทำไมเสียงนี้ถึงคุ้นๆ
ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา
อ๋อ สี่ท่านนี้เบอร์รี่เบอร์รี่ยังไงคะ
ต้องมี
ร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกลเขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ
ใครหลายใจชี้ดีๆหน่อย
เออแก้วโดนแก้วโดน
เฮ้ยหลบแทบไม่ทัน
เธออะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา
ขอบคุณแม่ครับผม
ใคร
สมุดสวยมากเลยครับผมคุณแม่มาเต้นกันเร็ว
แปลกใจที่น้ำไหล
แม่มาแล้วส่งแม่ไปเต้นแล้ว
ช่างมันเถอะ
สมุดนี้นี่โอ้โหส่งคุณลูกมาโอ้โหมาเลยครับ
โอ้ หยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้ว
ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
บอกเลยครับว่าเล่มนี้ใช้จดได้หลายงวดอยู่ครับผม
ครับผม น่าจะได้ทั้งปีกันเลยทีเดียว ยังไม่จบแค่นี้
ต่อกันด้วยครับผม
มืออย่าเพิ่งลง โอ้ย เต้นได้ทุกคนเพลงนี้
เฮ้ย ทางด้านนี้ลุกขึ้นมากันแล้ว
ไป รู้อย่างนี้เอาไปแจกก่อนเลย
แป๊บเดียวแค่ดู
เฮ้เฮ้
ก็ทำให้รู้นะเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาใกล้มันคนไม่ดีไม่งาม
ไปทางไหนอีก
ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยเธอมาหาลงทางแล้วเอ้ยแต่คนจังเลยถึงบ้านไม่มี
นักร้องเดินหน้าเหมือนนักร้องเดินหน้า เอ อมา
เราจะทำให้เป็นลานเต้นหลังโลตัสเต้นตามหมด
โทรมา
ครับผม
ครับผม
เบอร์โทรอื่นจะได้ ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ดีมากทุกคน
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ดีมากทุกคนครับ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ยังไง
โอ้โอ้โอ้
นั่นอะไรแบบนั้น
ตัวใจนั้นว่ามีมือดีโชคไป รับแรกต้องชัดร้องเลยฮะมันสูงมากคีย์ผู้หญิงผมร้องไม่ไหว
สูงเหลือเกิน
เอาใจและใจยังมีไว้ก่อนและด
เราสายเต้นหลังีโลตัสอย่างเดียว
ทุกคนครับผม
โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ยกมือขึ้นมาโทรศัพท์
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านี้ 68แคลอรี่
ท่าต่อมา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
หนึ่งอะไรแบบนั้น
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
พร้อมไป
โอ้โอ้โอ้
โอ้เพลงก็ยาวไม่เกรงใจน้องหนึ่งนะ
เราเปิดโลกทัศน์ใหม่ไม่จำเป็นต้องเต้นกันหลังโลตัสแล้วแอโรบิก
เต้นกันในเรือ
บนเรือเราก็สามารถ
แต่เป็นท่าเดียวกับหน้าโลตัสนะ เอาน้องหนึ่งเธอก็ไม่ธรรมดา
เออ
ท่าเต้นเธอมา
มือมา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
เออ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่ายังไง up and down
โอ้โอ้โอ้ท่าน้กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เอ ย ผมฟังหรือเปล่าผมฟังหรือเปล่า อยากเห็นลีลาน้องหนึ่งแล้วเกิน
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
อีกนิดเดียวหนึ่งอีกนิดเดียว
ฟ้า
หนึ่งสู้เขา
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้โหมีแรปเตอร์ มาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
เออ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อยากให้ทุกคนเด้งกันให้สุดหน้าอกครับผม
โอ้โอ้โอ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เอาไปเลยครับผม ดีมาก
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย
ตายแล้ว เหมือนอยู่เวทีลำวงตอนเนี้ย โอ้ย